สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าสบายดียามเช้าๆหกโมงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเกิดอีหยังขึ้นกับบ้านเฮาบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด หมอกควัน แนมบ่เห็นหยังเลย หมอกควัน เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมอกควัน ในรอบหลายปีพี่น้องเอ้ย สิเป็นแบบนี้ บ่เห็นแนวนี้จักเทื่อ บ่เห็นหยังเลย หมอกควันบ่เห็นเฮือนเห็นซานหยังเลยพี่น้องเอ้ย เกิดอิหยังขึ้นกับบ้าน เฮา จนตกใจพี่น้องเอ้ยตื่นมาเช้ามาตกใจขนาดเอ้า เป็นหยัง ป๊าดพี่น้อง จนสิบ่เห็นเฮือนแม่มี จนสิบ่เห็นหยังเลยตอนนี้ บ่แม่นเลยหมอกควันนะพี่น้อง โอ้นี่นี่ โพดโพพี่น้องเอ้ย เกิดอีหยังขึ้นอันนี้บ้านนี้ ตกใจตกดี ทำไมถ้าไปยืนอยู่พุ่นก็สิบ่เห็นเฮือนเฮาคือกับ อืม เกิดเหตุบ่คาดคิด หมอกควันพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา จนไปเห็นยังเลยพี่น้อง ปกติเนี่ยไปเห็นเฮือนเฮือนคน เราก็จะสิบ่เห็น พอเจอแค่จะเห็นถ้าแบบเห็นภาพจริงเนี่ยจะสิบ่เห็นยังเลยพี่น้อง โหด ตอนนั้นเขาจะเอาขี่รถพุ เขาจะขี่รถหนทางจะไปเห็นพี่น้อง หมอกอ่ะ อันนี้เขาจะเอิ้นหมอกควันบ่พี่น้องเราก็บ่จัก ในรอบหลายปีพี่น้อง ถ้าก็สิมาเห็น หมอกควันอันนี้เขาจะหมอกควัน ปกติก็สิเห็นเฮือนเห็นซานคน อันนี้บ่เห็นเลย บางคนก็สิตกใจเลยเนาะ ถือว่าแห้งที่สุดเลยพี่น้องนี่นะ แห้งสุดๆเลยนี่ จะสิเห็นเหล่าเห็นหยังเลย ให้หน้าตะกะ เราสิไปใกล้ๆนี่สิบ่เห็นเฮือนเฮาพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็จนบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง แบบ เมฆปกคลุมไปเลย บ่เป็นเมฆหมอกควัน เกิดอีหยังขึ้นเมื่อวานนี้ ฝนตก โอ้ พี่น้องเอ้ย โพดโพ เดี๋ยวไปทางเฮือนเฮาเราบ่เห็นเฮือนพี่น้อง เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้อง ในรอบหลายหลายสิบปี หมอกควัน เฮือนไม่มีนะจะสิเห็นเนี่ย เฮือนเฮา ปกติอันหน้านะ เที่ยงน้องอ้อนสิพี่ เฮาบ่มีบ่เห็น สุดยอดเลยพี่น้องตื่นขึ้นมาตกใจอ้าวว่ะ เกิดอะไรยังขึ้น เกิดเหตุอะไรขึ้น โพโพพี่น้อง เพื่อนผู้เพื่อนคนก็บ่เห็น ถ้าแม่นแบบเห็นในกล้องอาจจีแบบบอก บอกอันนะปานใดพี่น้องแต่ตัวจริงเนี่ยป๊าดพี่น้องเอ้ย โพดโพพี่ พอเจออ้าวจะตกใจ เฮ้ยเฮ้ยปุ๊ก ปุ๊กขึ้นมาเบิ่งปุ๊ก เมียขึ้นมาเบิ่ง เฮือนเฮาก็จะสิบ่เห็นสิว่าได้ได้ซะ คิดว่าฝนตกและผัดบ่แม่น จักอิหยังตก หลายสิบปีได้พี่น้องกว่าสิเห็นแบบนี้ มันก็เฮือนเฮา เฮือนเฮา ภาพจริงน่ะจะสิบ่เห็นหยังเลย อาเก้น่ะตื่นเลยพี่น้อยตื่นแต่ดึกแต่ดื่นเลย ตื่นกวนหมู่ เฮ้ย เบิ่ง เบิ่ง สาว เย้ เย้ เย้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  ไอ้เกลน้อย จ๊ะอิ ไม่เจออะไรเลยตอนนี้ เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย จนบ่กล้าเอาน้องเกลออกไปใส่เลย เสียง
เดี๋ยวพี่น้องอ่ะตัวยาด้วย
เสียง ทุเนี่ย
ตัวยา
ทุเนี่ย
เอา
ทุเนี่ย
ตัวยา
ทุเนี่ยโอ้ย ทุเนี่ย
เดินเดินเดินไป
ดิน บึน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  บึน มาหน่อย
เดินเดิน ไปแล้ว
อืมอืม ตื่นแต่เช้าแต่เสียแต่ได้ผลนะ ปลุกหมู่แต่เช้า สิว่าได้ได้สนะ โอ้ยอยากนอนก็ไม่นอน พี่น้องเอ้ยอยากนอนอยากนอนอย่ามาหน่อยนี่แน่เลย เจ้เอ้ย ฉันเห็นสุดแปดพันเมื่อวานนี่เขาก็สิ
มามาไหม
เจ้เอ้ย เจ้เอ้ย อืมอืม นี่ ย่างกันเป็นสิเที่ยงนะพี่น้อง กลับหลังไปหนากลับหลังไปหนาเฮ้ยจักสั่งเวียกพี่สั่ง โผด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  โผด เว้ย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  เขาเม็ดเขา เม็ดเขา
เบอร์ เอ้ยเอ้ย
อืมนะอ่ะ อืม อย่างพี่น้องเด้อเด้อ อืม นิดหน่อย ใครเห็นเขาก็ว่าเป็นตะแพงว่าซั่น เต็มโปลูอยู่
มาไหม เกียว
หน้าเต็มโปลูอยู่
ไม่
อืม
ไม่
เกล โอ้จักยังดอก ไม่ดูเรื่องอะไรเลย อืม กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่นี่เครื่องเล่นเพิ่นก็ดิ จุ๊กจุ๊กใจ ใจจุ๊กจุ๊ก จุ๊กจุ๊กใจ อืมพี่น้องจนสิเว้นเรือนเห็นซาน โพดโพแท้อันนี้นะ อืม โหโห จีช่วยๆผู้บ่จักว่าเจ๊ มันสิหายเบิด มันสิแบบคือควันไฟเนาะ คล้ายๆกับควันไฟ
หมอลงไหมหมอลง
คล้ายๆกับควันไฟพี่น้องเอ้ย อืม อืมบ่เห็นหยังเลยเถียงนาเขาเจ้าก็ยังบ่เห็น
อืม
อืม เย้ยเย้ยเย้ย เย้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยยังอันน่ะ
ไหนเก็บแม่ง เก็บได้เลยเด้อ ตายเลยเด้อ อืม เก็บจนไหนเฮ้ยเอาไปจนไหนสิเอาเข้าปาก
น่ะน่ะน่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไปใส่ไป
เสียมาใส่หมู เสียมาใส่หมู
อืม อืม
โอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องตื่นตาตื่นใจ
เออ เออเออ
บ่เคยเห็นในรอบหลายอย่าว่าหลายสิบปี ปีนี้ยังบ่เห็นฮะก็สิเห็นนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไป
กิน
ไป
จะอีหยัง
ไป ไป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 
ทุญาลูก
สวยงามปลาลุงลูกบายบายปลาลุงบาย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 
บ๊ายบาย
บายบาย
เอาเพิ่น อื้ออื้อ
บายบายนะบายบายนี่นะ
ทุญาลูกทุญา
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
นี่ทุญา
ตัวยาด้วยป่ะนี่เอาตัวยาด้วย
ทุ ญา
ตัวยาด้วย ตัวยาได้ไหม
แบบบ่จะเห็ด
อืม
ตื่นตาตื่นใจพาตื่นขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดอีหยังขึ้นวะ สิดีแม่มาทุกทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพเนี่ยเด้อพี่น้อง ทั้ง เอฟ ซี ทุกทุกทุกคนนั่นแหละ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวบัวไลในเด้อพี่น้องแต่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี